อืม
เฮ้ยนานไปปะวะ
อ่าพังพัง
การเชื่อมต่อล้มเหลว
อ่า
ใส่นั่นเปล่าอะไรนะ เอ็มดอท
เอ็มทู
ทู
พัง
ไม่เกี่ยวมันยังไม่ขึ้นเลย
ซื้อของอะไร
อ๋อ
ซื้อของอะไรมา
อันนี้กูลงไว้ในไอ อะไรวะได้ดี
โอ้
เสียงดับเสียงดับเมื่อกี้มีเสียงเพลงตอนนี้ดับ
ซื้อของยี่ห้ออะไรมา
คิง
เมื่อกี้เพลงนี้แหละ
ไอ้น้ำโอไปไหนน้ำโอน้ำ
เออ
อ้าว
น้ำเฮือ
เออ
เวท
ระเบิด
เออ
ระเบิดแล้ว
น้ำเลยวะ
รถพัง
ขึ้น
กรรม
ขึ้นได้ปะ
เอากล่องลงเร็วกล่องลง
ขึ้นไม่ได้
เลยวะ
อ้าวรถไม่ขึ้นไม่ได้
พังรถหาย จมน้ำแล้ว
อ๋อรถ เออรถหายไปไหนวะ นี่ไงรถยังไม่หาย
เหลือยี่สิบแล้วรีบหยิบของออกมายังยืนดูกันอีกหยิบของออกมา
ออกไม่ได้วะ
เออว่ะเลิก
เนี่ยเข้าได้แล้วแสน
กรรม
ว่าจะเข้าได้
เวท
อะไร
หยิบของมาเอาหายหมดไม่ทันแล้ว
ลงน้ำเหรอ รถลงน้ำ
อ้าวเข้าไม่ได้ด้วยเหรอ
เชีย หยิบทันมั้ยน่ะ เมื่อกี้หยิบไม่ทันว่าข้างบนมีอะไรไม่รู้ไขควงดำมะ
ไม่รู้
ออกมาหมดแล้วไข่ควงดำไม่มี
เชี่ย ข้างบนสุดอะมีอะไรอะหยิบทันมะ
ไม่มีแล้วออกมาหมดแล้ว
อ้าวแล้วอะไรเนี่ยทำไมไขควงอะไรเต็มพื้นเลยอะ
อ้าว
ก็เรียกหยิบออกมาไง
อ๋อเออโอเคโอเค
เวร
เฮ้ยไม่ใช่
โอไม่เห็นหรอกมันเป็นน้ำ เราบอกแต่โอไม่เบรกอะ
ไม่ทันแล้ว
เราบอกตั้งแต่ตรงต้นไม้แล้วอะแต่โอก็ยังวิ่งต่อ
กรรม
ดีนะดึงกล่องออกทันเกือบแล้วสี่ใบ
ไปยังไงวะ เฮ้ยไอ้ซันขับรถมาดิ
ไปไงล่ะเหลือความหวังเดียวของทีม
ขับรถมาดิ
อะไรวะ
ขับรถมารับของดิ
รถพัง
รถถัง
มีอีกอย่างหนึ่งก็ซื้อรถอ่ะ
แล้วอยู่ไหนกัน
<laughs>